ผมจำไม่ได้ว่ามันเริ่มต้นจากอะไรนับตั้งแต่ผมจำความได้ผมก็หลงไหลมาแล้วเหมือนที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากเป็นฮีโร่สมัยเด็กและคิดอยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่ต่างจากด็กคนอื่นสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่ความหลงไหลเพียงแค่ช่วงหนึ่งแต่เป็นความเร่าร้อนที่ลุกโชนของหัวใจที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่หายไปและเป็นแรงผลักดันผมเสมอผมทุงเทเต็มที่เรียนรู้สิง่งจำเป็นเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น ที่โรงเรียนผมทำตัวธรรมดาเป็นตัวประกอบเอที่ไร้พิดภัยและไม่โดดเด่นแต่ว่าเบื้องหลังนั้นผมทุ่มเทให้กับการฝึกฝนแม้ทุกคนรอบตัวโตขึ้นและลงลืมการไปอยู่ของฮีโร่ที่เคยใฝ่ฝันขนาดผมเองก็เคยรู้สึกค่อยยถึงจะแค่นิดเดียวก็เถอะแต่ผมยังแน่วแน่ในเป้าหมายเพื่อที่สักวันวันนั้นจะมาถึงความก้าวข้ามขีดจำกัดไปให้ได้ราวนี่จะหมายถึงมันหี่ผมทาเพื่อสิ่งนั้นได้ทุกอย่างก็ย่อมได้ ไม่สิยะโยอนทิ้งให้ดูขนาดทำให้ฉันได้เป็นแต่ยังไงฉันก็อยากเป็น